เดี๋ยวมันเข้าฝั่งนี้
โอ้โห
เอา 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 ไปแล้วครับ ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว
เออ ไปกวน
กลางหนอง
ออกไปแล้ว
กินอยู่ มันกินซ่าจังวะ
ออกไปแล้วครับ ออกไปแล้ว
จะบวกลงหลายคันเนี่ย คันละ 100 นะ
สองคัน 100 ครับ วันนี้ให้พิเศษ มึงจะเอามากี่คัน มึงลงเลย
แนวหน้าดินนี่มีอยู่นี่นะ
มึงมาลงได้ในหน้าดิน เขาให้ตึกสปิวก็ซิ่งหลิว
อยากได้อันปักล่มอยู่นี่หั่น
โอ้ย มันบ่มีเด้อลูกพี่เอ้ย
เฮ็ดจังได๋วะ
มึงถอยหลังน่ะ มันมีปลาอยู่ อันนี้เดเชือกกับเก้าอี้น่ะนาย มันบ่ล้มมื้อนี้นะ เออ เฮ็ดเอา ออกไปแล้วครับ ออกไปแล้ว หัวหน้าทีมออกไปแล้ว
หลบให้ก่อน หลบให้ก่อน เดี๋ยวสายพัน
ออกไปแล้ว
เอาสมอไปตีไหมตรงนี้
เดี๋ยวปลามันจะตกใจ
เดี๋ยวจะมาเอาขึ้น
เดี๋ยว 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 เก็บอันนี้ก่อน
เดี๋ยวปลามันจะตกใจ โชว์เลย เสี่ยมาถึงโชว์เลย
ถามหาบอกเจ้า
โอ้ย อย่าล้มก็พอเด้อมื้อนี้นะ
นั่น
ล้มบ่ล้มเฮ้ย
ฮะ พุ่นขึ้นแล้วบ่ หลุดแล้วมั้งซะ
อ๋อ มันน้ำตื้นเนี่ยนะ
พี่โรเบิร์ต เกาะให้เล่าหน่อยฮะ หวานเดี๋ยวพี่ ถึงบ่
เอากระปิ้วใส่เนี่ย ใส่ตะกั่ว
ช่วยประกอบเสร็จให้หน่อย
ไม่ ฉันทาครีมแล้ว มันจะได้กลิ่นครีม
ยืดเบ็ด คันเบ็ด
อ้าวเหรอ อ๋อ ถ่ายรูปอยู่อะ
เดี๋ยวทำไป
อากาศมันเปลี่ยน
เขากล้วยปลาก็เกยตื้นตาย
ไปเลยก่อนเว้ย เข้าแล้วบ่
เอาเบ็ดเด้อ อย่าเอาสายเด้อ
ปลาวันนั้นได้กี่ตัว ยิน อ้าว เฟ้ย มึงตกบ่วางนี่นะ มึงตกบ่วางนี่นะ
กูก็รับจ้าง รับจ้างแม่ได้
อาทิตย์ก่อนได้ให้เป็นเหล้าอยู่บ่แหละ
บ่ได้ได้ อ๋อตะป๋องได้
โอ
เฮ้ย
แล้วตะป๋องโอ้โห
้ย
เปล่าแล้ว
โอ้ยสุดจัด
ว่า
พอมากเลยตะป๋องวันนี้
มือนี้มันเสียนั่นเลย มีหลุดเลยเว้ย
แค่มันเตรียมโตมาดี
ไม่มันได้แผนแล้วก็เช้าแล้วไง
เตรียมโตมาดีไปนั่งเฝ้าคอยได้ตีห้า
เป็นนักฟังตี
จริงเหรอตะป๋อง
<laughs>
ใช่ เพราะไปหาคู่หูไง
ผมมา7:30ยังไม่ตื่นเลย
ไม่ผมไปดูจัมโบ้แล้วจัมโบ้ก็เตรียมของแล้วแต่เขายังไม่
มันยังมีปลาอยู่นะนั่น ใช่ไหม ยังมีปลาอยู่ในคันอยู่ใช่ไหม
เอาคันไม่ได้
ฮะ
สี่เทื่อละบ่ขึ้น
เด้อจิมมี่
บ่ขึ้นหรือบ่ติด
เพราะดึงสายเดี๋ยวมันขาด
บ่ขึ้น บ่เห็นโตเลย
โอ้ดูดขึ้นมือนั่นวะ
เออขาดเลยได้นี่ขาดเลยได้นี่ เปลี่ยนหมากเบ็ดใหม่เลยได้นี่
เฮ็ดหยังกันนั่นน่ะ
ขึ้นแล้วนะ
เอ้ยได้แล้วหั่น
อันนี้
มีปลาไหม
แม่เที่ยวเจ้าเฮ็ดช่อง YouTube บ่
ไม่ได้คันแล้ว
ฮะ
เจ้าเฮ็ดช่อง YouTube บ่
ค่อย
เฮ็ดแล้ว
เห็ดอยู่
เห็นลูกชายมันเบิ่งแล้วมันเห็นผ่านๆ
เอาอีหลีนี่
เออ แม่นอยู่บ่แหละมันเว้าเอา
แม่นแล้ว
บอกเลยว่าก็สิติดตามให้
อ้าว
เออ
ลงคลิปแบบมั่วซั่วน่ะบ่ได้มีหยังดอกกัน
ยังไงมีปลาจริงด้วย
วันนี้มันแรง ไปเซฟกันไว้เดี๋ยวโบกิน
ว้าวเขาได้กันแล้วนะจ๊ะ <laughs>
โอ้ไหว